อ่าง บ่คันบ่เห็นคันเห็นขันโดนจักเที่ย นกเขาต่อคักแท้เดะ ใส่กล่องบ่ได้หมา
มันคือบ่คู่แล้วบักนี่
จักแหล้ว
บัดเอาหอยไว้คือยังเหียกยังขันคักแท้
บักหอย ไว้มันแล้วขันดุกว่าหมู่
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูก
คือบ่ความมาเบิ่ง
อีสานขาดงของเราทุกคู่ทุกคนครับผม
โอ้มันตอดกัน มันบ่มีหนีย้านคน
มื้อนี้ผมขึ้นมาหาพ่อสวนครับมื้อนี้ เปลี่ยนสไตล์ครับพี่น้องมื้อนี้เป็นนกสองกุกนะครับ สองกุกคู่อ่าง อ่างต้นความ นะครับตัวนี้ก็อ่างต้นความกันแต่ว่าผลจดบ่ค่อยคู่นะครับ
พูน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 อ่าง
โอ้ยโอ้ยตัวตัวตัวพุ่นครับอ่าง
ตัวนี้ตัวนี้บ่อ่างนี่ที่ว่าตัวกัน
ลืมเขาลืมเขาบ่ได้ตัวนี้บ่อ่างนะครับแต่ว่าสองกุกเต็ม
เออบ่อ่างอืม
เสียงใหญ่คือกัน
เออ
เสียงใหญ่คือกันแต่ว่าจดบ่ค่อยอยากคู่นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่งามนะครับ
ถ่ายไว้คือบ่ตัวนั้นมาถ่ายได้อีก นะ
บ่เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวสิมีต่างหาก ฟังเสียงไหมพี่น้อง มีแต่ตัวให้ให้เอาไว้ใกล้กันก็บ่ได้ครับ นกเขาทุกตัวครับพี่น้อง
มีแต่นกเก่าๆอยู่นี่
แน่แน่
ไม่ได้อยากสู้ มันบ่คู
เพื่อนนี่อยากอยากตื่นตื่นคนแน่เนาะก็มันบ่คู เสียงนี่ซ้ำกันเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้น้อยกว่า
น้อยกว่านิดนึง
น้อยกว่านิดนึงตัวนั้นตัวนั้นน้อยกว่าบักนั้นก็นิดนึงตัวนี้น้อยกว่าหมู่ น้อยพอดีน้อย
เปลี่ยนสไตล์ครับวันนี้เปลี่ยนสไตล์เพิ่มกุกขึ้นไปอีกนะครับเป็นนกสองกุก นะครับเพื่อ หลายท่านอยู่ท่านใดสนใจนกสองกุกนะครับ มีหลายท่านโทรมาอยู่ว่ามีสองกุกบ่นะครับเสียงที่ดี
มีแต่สิ
นี่เลยครับสองตัวนี้ตัวนี้ขันนี่ว่ามันบ่กินข้าวนี่พี่น้องนี่ว่ามันบ่กินข้าวกินน้ำบ่ได้แต่ว่าเอามาจดกับบ่ค่อยคู่ปานใดเพราะว่า
อืม เพียกับคู
เป็นจังไดบุ
ผิวลอกกับคู มันกุ้มมันสิคูนี่
มื้อนี้ขึ้นมาหาพ่อสวนครับมื้อนี้ เสียงดีครับเนาะเสียงใหญ่กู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 
เสียงดีห้วย
นก
บ่คันขันบ่คันเอามาเหมือนบ่คันขันโดนจักเที่ยมีแต่เหี้ย
ตัวใหญ่ตัวงามพร้อมเลยครับพี่น้องนก
พูน ตัวสาบความ ทั้งเทียกับตี
เอาไปนี่บ่ต้องว่าเอาไปรีรอนะครับเอาไปพักจักอาทิตย์หนึ่งน่ะต่อได้เลยนกซุมนี่ นะครับบ่ว่าสิต่อสายไฟบ่ว่าสิต่อ
ต่อได้เลย
ตามไสก็แล้วแต่ครับได้ทุกสถานการณ์เพราะว่านกเก๋าคักนะครับ ซุมนี่เก๋าอีหลี
นกมันเก๋าแฮงแล้ว
สำหรับอ่านกตัวเอ บักลิ้วหอยนะครับตัวนั้นนั่นปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อปิดการขายไปแล้วครับตัวใหญ่ๆนะครับ ที่ว่าตัวใหญ่ๆปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ละเพิ่นไปเที่ยวทางลาดลีพุ่นละครับ ซุ้มนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าที่หลุดตัวนั้นลงนิดนึง นะครับเรียงความใหญ่ แต่ว่าก็บ่น้อยครับตัวนั้นมันใหญ่เกินนก เกินพิกัดอีหลีนกตัวนั้น แต่ว่าซุ้มนี่สิเป็นสองกุกครับตัวนั้นสิเป็น บ่มีกุกกับกุกหนึ่ง <laughs> ริ้วหอยครับซุ้มนี่เป็นคู่อ่าง เอา สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดสนใจผมสิให้เบิ่งไปทีละตัวเอา มันกันนะ อย่าพึ่งขนบักละเสาพึ่ง ให้ให้เพิ่นเบิ่งคักๆกันนะชัดเจนกันนะ มึงก็เสียงดีแท้ เอาไปครับพี่น้องเพื่อเผลอนี่ถ้ามีนกตัวเมียนะครับนกตัวเมียที่เป็นคู่อ่าง หรือว่าเป็นสามกุกธรรมดานะครับเอามาผสม เอาผสมแล้วมันสิออกมาเป็น อาจจะเป็นสามกุกคู่อ่างนะครับ เพราะว่าพ่อนี่สองกุกคู่อ่าง ต้นความ นะครับสลับ บอกว่าได้เฮือนนะครับพี่น้องแต่ว่าเอาไปต่อสักวันครับเพราะว่านกซุ้มนี่มันเป็น
เอาไปไว้บน
อ่าต้องเอาไปต่อ
เขาออกเลยที่ นั่นแหละ
ขนโปกขาเนี่ยครับพี่น้องนกตัวนี้ ไม่ต้องห่วง
<laughs> ปีไก่ถึงถึงดี
นะครับเอาเบิ่งตัวนี้บาดนี้ ตัวนี้ก็คักคือกัน นะครับแต่ว่ามันจดบ่ค่อยคู หางเทียก็คูแต่ว่าขันเอาขึ้นไปห้อยนี่บ่พี่น้องเอ้ยมันบ่กินเขาเทีย ตัวนี้ก็เป็นนกสองกุกคือกัน สองกุกเต็มเต็ม
ยัด
สองกุกเต็มเต็ม
ยัดกล่อง
เสียงดีทั้งคู่ นะครับ ว้าเอ็ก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 นี่ อันนี้มันเป็นเสียงอย่างนะครับนี่
เอาลงที่ร้านกูมาตั้งด้วยกัน
มันผู้ใดอยากได้ก็มาเอานะครับนี่แต่ว่ามาเอาเองนะครับอยู่บ้าน
ตรงตั้งด้วยกับตรงนี้ มันโคยมันห้อง
เอา เอามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งกันนะมาเนี่ย ตัวนี้ก็ เป็นนกคู่อ่างด้วยกันนะครับกุกเดียวตัวนี้ คือแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่งเตรียมรอไว้ที่ถ่าทรงถ่ายัง ให้คุณพี่ยังผมจื่อซื้อบ่ได้นะครับนกตัวนี้ เป็นนกกุกเดียวเก่ง ผมยัดน้ำมันตับปลาแล้วกับ ไอ้ถอนขนหางออกให้แล้วนะครับเตรียมตัวสิใส่กล่อง นะครับพูดละวันอังคาร นี่ครับ เก่ง ไม่ต้องห่วง นะครับเอาไปต่อได้เลย
ตอนนี้เลยคือมีสามตัว
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดสนใจก็รีบโทรเลย